เอาสวัสดีครับผม วันนี้อะไรวะเนี่ย สามกล่องนี้มันเป็นงานอะไรอะ
งานจีน
บันไดแท้สิแล้วบอกว่าเป็น <laughs> อันนี้ก็คือว่าเป็นตัวคอลเลกชันคือเป็นงาน
ไม่ มันปริ้นงานจีนนี่ เวอร์ชันเวอร์จีนนี่
เวอร์ชั่นจีนนะ ZGMF ก็คือว่าเหมือนกับไอตัว Freedom มันนั่นแหละ
ฟรีดอมพี่แต่มันย้อม
ใช่ก็คือว่าคือ ZGMF ก็คือจะพูดว่าไงวะ คือมันเป็นเหมือนตัวที่อยู่ที่เซี่ยงไฮ้อะ
ใช่
อะไรแบบนู้นนะ ประมาณนี้นะ ก็จะออกมา 3 ตัวก็จะเป็นซาซาบินะครับผม MG นะครับผมแล้วก็เป็นFreedom Gundam นะ Freedom สวยนะจะบอกให้นะ Collection Ver แล้วก็ New นะสีมันจะต่างกันเลยนะ เดี๋ยวก็ถ้าเกิดมีโอกาสได้ประกอบก็เดี๋ยวจะมาดูก็คือว่า Freedom Gundam Collection Version นะ นี่ประมาณนี้ 3 สีชอบตัวไหน อันนี้อ่ะ New ชอบตัวไหน
เนี่ยสำหรับบี้
เซซาบี้ชอบตัวไหน Freedom คนละกล่องเลยฮะ อ่ะโอเค เอาตัวไหนแกะตัวไหนก็ดี แกะกล่องนี้ก่อนแล้วกันนะ New ก่อนแล้วกันนะ นี่ตัวนี้ สีคือสีที่มันแตกต่างกันก็คือเนี่ยทุกคนมาดูนะครับ สีที่มันแตกต่างก็จะเป็นสีขาวกับสีออก เขาเรียกว่าอะไรอะ
แดงๆส้มๆ
แดงๆส้มๆนะ เป็นเหมือนกับแบบพวกสี ช็อกโกแลตแล้วกันนะ ประมาณนี้แล้วก็นี่ถ้าเกิดดูตัวเนี่ย สีมันจะประมาณนี้ เห็นไหมสิ่งที่ให้มาก็คือว่าตัวสีเนี่ยมันต่างกันแล้วก็ decal น้ำต่างกันนะ มันก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรและ base เป็นสีทองมันเขาเรียกว่าย้อมเป็นเรื่องธรรมดาของลุงบันนะครับผมนะ RX 93 นะนี่มาสเกตนะครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่าข้างใน แผงมันเป็นไงเฮ้ย โล่ข้างในมันเป็นสีแดงเว้ยทุกคน นะแล้วก็ ตัวหุ่นของมันเห็นไหม
ขาวเหมือนเดิม
เป็นสี ขาว นะ นี่ นะสีขาว part ของมันก็เป็นสีแดงอ้าวจริงๆแล้ว ที่ดูหน้ากล่องคือตัวมันเป็นสีแดงเว้ย ไอ้ส่วนที่บอกว่ามันจะเป็นสีแบบเหมือนคาราเมลอะไม่ใช่แต่เป็นสีแดง หน้ากล่องเนี่ยมึงหลอกกูแล้วเนี่ยนะนี่ตัวมันเป็นสีอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ รายละเอียดของมันเนี่ย
สีส้ม
อันนี้จากปกติแล้วมันจะเป็นเหลืองใช่ไหมแล้วมันก็เป็นออกเหลือง เคลือบๆแล้วก็ไอ้ตัวนี้ เบสมันเป็นสีทองนะครับ ถามว่าตัวนี้สวยไหม ในมุมของผมผมไม่ชอบแต่คือว่า ถ้าคนจะสะสมแล้ว ให้มันดูแบบ มีอ่ะเอาเป็นว่ากูมีอ่ะ ก็ถือว่าก็ต้องมีอ่ะนะครับผมประมาณนี้แล้วก็มี decal ที่เป็น สีทองนะเป็น decal สีทองประมาณนี้แล้วกันในเมื่อ ออกมามุกนี้เฮียว่า เฮียขอผ่านนะแต่ถามว่าสวยไหมสวยนะต่อไปนะก็จะเป็น Freedom Gundam นะครับผมนี่เหมือนกันนะครับผมก็เป็น Collection Version นะครับผมนี่หน้าตาเป็นแบบนี้สีนี่มันจะเป็นแบบนี้ไว้ทุกคน นี่ นะสติกเกอร์คือ3ตัวนี้มันออกมาพร้อมกัน3ตัวใช่ไหมแล้วก็ decal เนี่ยเป็นสีทองหมดนะครับผมประมาณนี้เรามาดูข้างในถ้าเกิดจะเป็น Freedom Gundam เนี่ยมันก็จะเป็นตัวนี้นะอันนี้เวอร์ชั่น 2.0 ป่ะใช่นะครับผม สิ่งที่แตกต่างก็ปีกจากเป็นสีน้ำเงินเนี่ยเป็นสีเขียวเข้มนะออกฟ้าฟ้าแล้วก็มี base ให้มานะและตัวส่วนที่เป็นสีขาวก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะแล้วก็ปีกของมันเนี่ยสีมันจะมีสีเห็นไหม สีฟ้าสีเขียวเข้มแล้วก็สีเขียวอ่อนแบบนี้นะสลับกันแบบนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ body ของมันก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็โครงด้านในก็จะเป็นสีเดิมแผงเดิมแล้วก็ใส่ให้ decal น้ำที่เป็นสีทองมาก็ประมาณนี้สำหรับ Freedom Gundam แต่ถามว่าตัวนี้สวยไหมถ้าเคยเฮียว่านะ น่าซื้อน่าเล่นกว่านิวเมื่อกี้นี้อีกแต่แล้วแต่คนชอบแต่คือในมุมของผมสีเนี่ยมันต่างกันแล้วมันเท่ดีนะ base ก็ base เดิมนะครับผมก็จะมีทั้ง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะบอกว่าเป็นแผงเก่าด้วยแล้วก็แผงใหม่ด้วยนะครับคือแผงใหม่ไม่ได้แผงย้อม แผงย้อมแล้วกันนะประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็น Freedom Gundam นะครับเรามาดูกล่องนี้เฮียว่ากล่องนี้แม่งเป็นกล่องที่สวยสุดจ้าบสุดนะครับผมเป็นซาซาบินะครับผม Collection Version นะครับผมสวยไหม ตัวเนี้ยที่แตกต่างกันเยอะเลยคือเนี่ยมาดูครับเป็นสีน้ำเงินเห็นไหม ขาวน้ำเงินแล้วก็มี decal ที่เป็นแบบจีนแต่ decal ตัวเนี้ยมันเป็น decal สีน้ำเงินเลยนะครับผมนะฮะเนี่ยถ้าให้ดูนะเนี่ยสวยสวยอ้าวแกครับผมนี่สีน้ำเงินแบบนี้เว้ยทุกคนอันเนี้ย แตกต่างจริงเท่จริงสวยจริงนะนี่แบบนี้ นะครับอันนี้แผงเดิมของมัน นะครับแล้วคือจากอะไรที่มันเป็นสีแดงอ่ะมันเป็นสีขาวเพราะซาซาบิปกติแล้วมันเป็นสีแดงแดง เฉดเลยโครงในที่เป็นแบบนี้ก็จะเป็นเดิมๆนะครับสีเดิมแต่สีโครงในของซาซาบิที่มันให้มามันมีทั้งเทาแล้วก็มีเงินมีอะไรประมาณนี้สวยเฮียชอบถ้าตัวนี้นะเฮียถือว่าชอบสุดนะครับผมแล้วก็มีในเรื่องของเอฟเฟกต์ของโล่ ไอตัวดาบไรเฟิลเนี่ยอ่ะใช่ไหมนั่นแหละขวานอะไรเงี้ย beam saber เนี่ยก็จะเป็นสีฟ้าเลยนะครับผมแล้วก็โครงด้านในเหมือนเดิมปืนเป็นสีดำนะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์อะไรต่างๆนานาเนี่ยที่จะเป็นแบบสีแดงก็จะเป็นสีขาวทั้งหมดตัวนี้ funnel พวกท่อ thruster พวกอะไรเงี้ยเป็นสีดำนะครับเหมือนเดิม นะแผงเดิมอันนี้ก็แผงเดิมนะฮะมันไม่มีเขียนข้างเนี่ย เป็นเวอร์กาตัวเนี้ย คือไอ้พวกนี้คือเป็นเวอร์ชันเวอร์คา KA หมดนะครับผมก็แล้วแต่ว่าใครชอบแต่ถามว่าโดยรวมถามว่าทุกคนที่ชอบซาซาบี้อ่ะเฮียว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่ ทำสีออกมาได้สวยแล้วคือมันแตกต่างกันนะราคาก็เดี๋ยวไปดูหรือว่าสอบถามร้านเพจกันพาสุพีมเขาดูก็ได้นะครับผมว่าอะไรยังไงราคาเท่าไหร่นะครับผมขอบคุณกันพาสุพีมที่รีบส่งมาให้เฮียดูนะครับกับ3กล่องนี้ราคาเป็นยังไงไปถามเขาดูยังมีเหลืออยู่นะครับผมใครอยากได้จัดไป3กล่องนี่ก็ได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับทุกคน ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายแกะให้ดูถ้าใครชอบก็ไปตามกันนะครับผมเฮียก็ชอบซาซาบิเหมือนเดิมอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าคนที่มีซาซาบิสีอื่นๆอยู่อะแล้วได้ตัวนี้ไปเฮียบอกว่ามันก็เท่เพราะอย่างเป็นหนึ่งในลายที่ มันเขียนว่าเป็นซาซาบิคอลเลคชันเวอร์ชันก็จริงแต่มันไม่ได้เขียน เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้มีคำว่าเวอร์กามาเลยนะฮะแต่มันก็คือเวอร์กานั่นแหละไอ้นี่ก็คือเวอร์กา อันนี้ก็ไม่ใช่เวอร์กาใช่ไหม 2.0 เท่านั้นเองนะครับ ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายเหนื่อยชิบหายวันนี้ทำงานนะไม่ได้มีอะไร เจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ
Tomorrow.
เอ้ยกันดั้มกวนสวัสดีครับทุกคนเมื่อวานนี้ลืมบอกไปมี เขาถามกันมาน้องๆถามกันมาว่า เดี๋ยวนะ มันมี3กล่องนี้ก็คือมีซาซาบินะนี่ ซาซาบิ มี อะไรเนี่ยฟรีดอม นะครับผม แล้วก็มี นิวนะครับราคาเท่าไหร่บ้างเฮียก็ลืมบอกราคาไปนะก็คือว่านี่อันนี้อะ นิวเนี่ยราคา 2,990 นะใครอยากได้ไปซื้อกันที่เพจกันพาสุพีมนะครับผมแล้วก็ซาซาบิ 4,690 บาทนะครับผมแล้วก็ ไอตัวนี้ฟรีดอมกันดั้ม 2,990 บาทนะ3ตัวนี้นะก็ลองดูแล้วกันใครอยากได้นะฮะแต่คือใครชอบกล่องไหนมาพูดกันหน่อยดิเฮียชอบซาซาบิว่ะนะฮะนะเอาอีกทีแล้วกันนะซาซาบิก็ ราคาเท่าไหร่วะจำไม่ได้นะ 4,690 บาทแล้วก็ นิวกันดั้มก็ 2,990 บาทแล้วก็ โทรศัพท์เข้าแล้วก็ ไอเนี่ย 2,990 บาทราคาเท่ากันนะครับผมนะฟรีดอมกับ นิวนะครับผมแต่คือซาซาบิเนี่ย 4,690 บาทนะไปลองดูกันแล้วกันที่เพจกันพาสุพีมถ้าใครชอบเขายังมีเหลืออยู่นะจริงๆเนี่ย ยังมีเหลืออยู่นะไปตำกันได้นะครับผมประมาณนี้จ้ะมาบอกราคาประมาณนี้แหละนะใครอยากให้เฮียประกอบตัวไหนบอกได้เลยนะครับผมนะ แต่อยากประกอบตัวนี้สีสวยนะไปดีกว่าไปแล้วเจอกันพรุ่งนี้นะเดี๋ยวพาไป ไอ้นี่ด้วยร้านมันมีงานประกวดอะไรไม่รู้อ่ะเดี๋ยวพาไปดูให้เก็บบรรยากาศมาให้ดูนะครับผมไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย